สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำลาบหมูนะคะ ลาบหมูไม่มีอะไรมากค่ะ มีหมูสับค่ะ อันนี้ใช้ขีดเดียวนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆแล้วก็พริกป่น ใครกินเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวความเปรี้ยวแล้วแต่ แล้วก็ หอมที่เราจะใส่นี้นะคะ ก็มีต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ รวมกัน หั่นรวมกันค่ะ มาทำกันเลยค่ะ เปิดไฟ ตั้งกระทะ น้ำให้เดือดใส่น้ำแก้วเดียวนะคะ เพราะหมูเราเราจะทำลาบเนี่ย หมูเราขีดเดียวนะคะ เราจะทำลาบอันนี้น้ำเปล่าต้มให้เดือด จะใช้รสดีนะคะรสดีลงในน้ำเดือดค่ะ ใครใช้ไฟแก๊สเปิดไฟกลางนะคะ ลงในน้ำเดือด นี้นะคะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ทำลาบนะคะทำลาบ เราใช้รสดีลงในน้ำเดือดเลยค่ะ พอรสดีละลายแล้ว เอาหมูสับลงค่ะ หมูสับลง คั่วหมูให้สุกนะคะ เอาหมูให้สุก สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ วันนี้จัดลาบหมูให้นะคะ จัดลาบหมูให้ค่ะ อย่าให้หมูจับกันเป็นก้อนนะคะ กระจายกระจายค่ะ อาหารบ้านเราง่ายๆ ให้หมูสุก อันนี้แม่เนียมจะให้มีน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปกินกับข้าวสวย ถ้ากินกับข้าวเหนียว ก็ให้น้ำมันน้อยหน่อย ค่อนข้างไปทางแห้งนะคะ อันนี้เราจะไปกินกับข้าวสวย ก็ต้องให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ หมูสุกแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ รอให้มันเย็นตัวสักนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนี้นะคะ ให้มันเย็นตัวคลายตัวหน่อย ทีนี้ พอมันอุ่นๆคลายตัว ข้าวคั่วกับพริกเนี่ย เอาลงเลยนะคะ เอาลงเลยค่ะ เรื่องความเผ็ดเนี่ย แล้วแต่นะคะ เลือกเอาว่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่นะคะ แต่ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนี่ค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวลง ความเปรี้ยวตามใจชอบนะคะ แม่เนียมใช้สองซีกค่ะ ความเปรี้ยวตามใจชอบ ความเผ็ดตามใจชอบ อันนี้เราใส่รสดีลงไปแล้วเราชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนว่า เค็มไหม ชิมก่อนนะคะ อ้าวขาดความเค็มน้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลาช่วย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาลงไป แต่ต้องชิมก่อนนะคะ ต้องชิมก่อน นี่ พอได้รสชาติที่ถูกใจเราแล้ว หอมลงค่ะ เอาหอมลงเลย ลาบนี้ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ถ้าหอมเราหาไม่ได้ถึงสามอย่าง มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ใส่ได้ค่ะ ก็ทำได้ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ลาบหมูนะคะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ นี่ค่ะ ใครจะแถมลูกโดด เป็นเม็ดๆก็ได้นะคะ แต่แม่เนียมจะทำอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลย บางคนก็ไม่กินเผ็ดนะคะ เราก็เอาลูกโดดเนี่ยเสียบไปเลย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย กินกับผักเหล่านี้ค่ะ แล้วแต่เรามีนะคะ ผักสด แม่เนียมก็มีมะเขือเปราะแตงกวา แล้วก็ ถั่วพูค่ะ ถั่วพู โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ